เกิดของเราหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ มหาลัยเกริกของเรานั้น ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นับถึงวันนี้ก็อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วครับ กำลังจะย่าง เจ็ดสิบเอ็ด ปี เอ่อ เราเริ่มจาก ท่านอาจารย์ดอกเตอร์เกริก ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยเริ่มจาก มีการ จัดตั้งโรงเรียน สอนภาษาบัญชี ชวเลข เลขานุการ เป็นโรงเรียนเล็กๆที่ตั้งอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หลังจากนั้น ทางมหาวิทยาลัยก็ มีการเจริญเติบโตมาเรื่อย นะครับ จากโรงเรียนเล็กๆเหล่านั้น ก็ขึ้นมาเป็น วิทยาลัยเกริก แล้วก็มาเป็นสถาบันเทคโนโลยีสังคมเกริก แล้วที่สุดแล้วก็มาเป็นมหาวิทยาลัยเกริก ในปัจจุบันนี้ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ถนนรามอินทราหลักสี่นะครับ การที่ผมกล่าวเกริ่นเช่นนี้เพราะว่า จะแสดงให้เห็นว่า เนื่องจากการก่อตั้งมายาวนาน เราจึงมีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์เก่าของเรา ก็ไปทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศทั้งในและต่างประเทศ เป็นจำนวนมากนะครับ จากผลพวงอันนี้แหละก็ทำให้เรามีฐาน ของการที่ ในการทำ คิว เอส Ranking ทำให้ เราได้รับความร่วมมือจากทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ในการที่จะร่วมกันทำให้ คิว เอส Ranking ของมหาลัยของเราในปีนี้ ขึ้นเป็นอันดับ ห้า ของประเทศไทย และถ้านับเฉพาะมหาลัยเอกชนนั้นก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยเอกชน เอ่อ เราเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของอาเซียน และเป็นลำดับที่ หนึ่งพันสอง ของ เป็น World Ranking ของโลกนะฮะ นั้นตรงนี้ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับ มหาลัยเกริก อย่างไรก็ตามก็เรารู้ว่าจะต้องทำงานหนักต่อไป เพราะการขึ้นมาเป็นอันดับ ห้า นั้น เอ่อ เราก็ต้องรักษาอันดับเหล่านี้โดยการทำงานหนักยิ่งขึ้น ในการประชุมเกริกวิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ สิบแปด ในวันนี้เนี่ย จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้ คิว เอส Ranking ของเราเนี่ยมันสูงขึ้น แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือว่าเป็นการที่จะบอกให้ เป็นไปตาม ธีมของงานในวันนี้ก็คือกระบวนทัศน์ใหม่ การวิจัย ไทยจีนซาอุดิอาระเบีย นั่นหมายความว่า เรากำลังพยายามที่จะก้าวข้ามผ่าน จากที่เราเคยทำมา สิบแปด ปี ทำการวิจัยร่วมกับชาวบ้าน แล้วก็เราได้รับทุนจากวช.จากสกสว นะครับ จุดหลักก็คืออย่างที่ท่านประธานกล่าวไปแล้วว่า เราทำให้เกิดนักวิจัยชาวบ้าน นะครับ นั่นหมายความว่าแทนที่จะทำโดยที่นักวิจัยอยากลงไปทำ ลงไปทำแล้วก็เป็นความ สอดคล้องกับความอยากของนักวิจัย สุดท้าย สิ่งวิจัยเหล่านี้ก็กลายเป็น ขึ้นหิ้งไม่ได้ขึ้นห้าง นะฮะแต่การที่เราลงไปอยู่กับชาวบ้าน โจทย์วิจัยต่างๆนั้นชาวบ้านเป็นคนกำหนด เสมือนหนึ่งว่าเราทำเป็นลักษณะ problem based ก็คือเอาปัญหาเป็นฐาน นะครับ แล้วก็ เราทำ ซี บี อาร์ ก็คือ Community Based Research นะครับก็คือกำหนดไปอยู่กับชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านเป็นผู้กำหนดโจทย์การวิจัย ชาวบ้านเป็นผู้กำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อที่จะ ตอบสนองการแก้ปัญหาของชุมชน ผมยกตัวอย่างเช่น เรา ทำมายาวนานกับชุมชนบางเขน ที่เรารับผิดชอบเป็นชุมชนที่อยู่ริมน้ำ ชุมชนเหล่านี้เนี่ย มีปัญหาเรื่องขยะเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นปัญหาที่เขาก็แก้ไม่ตก เมื่อเราเข้าไปเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำลักษณะของการรับรู้ร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ ร่วมประเมินผลและสุดท้ายก็คือร่วมรับผลประโยชน์ นี่คือการสร้างให้ คนซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเนี่ยคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้มันจะนำไปสู่ความ sustainable ก็คือมีความยั่งยืนนะครับในความยั่งยืนเหล่านี้แหละจึงทำให้เราภาคภูมิใจ ว่าเวลางานสำเร็จแล้ว เราเชิญชาวบ้านมา ชาวบ้านเป็นคนมานำเสนองานวิจัย นะครับซึ่งคนในมหาลัยก็เป็นที่ประจักษ์ แล้วด้วยลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ สกสวเนี่ย วิจัยแห่งชาติเนี่ย จึงได้ให้ทุน ลักษณะหนึ่งต่อหนึ่งในตอนแรกคือมหาลัยออกทุนวิจัยให้หนึ่งทุนทางสกสวให้หนึ่งทุน แต่ ในระยะเวลาต่อมาเมื่อเห็นความสำเร็จ งานวิจัยเป็นการวิจัยที่ ขึ้นห้างไม่ได้ขึ้นหิ้ง ทางสกสวก็ขยายให้มหาลัยออกทุนหนึ่งในอัตราหนึ่งส่วน แต่วชเนี่ย จะให้มากกว่าหนึ่งส่วนอาจจะเป็นสอง สาม สี่ก็ได้ แล้วจากจุดแข็งอันนี้ทางวชก็ขยายให้มหาลัยเกริกเนี่ยขยายพื้นที่ในการดูแลจากเขตบางเขน ก็กลายเป็นเขตเพิ่มมาเป็นเขตสายไหมเขตหลักสี่แล้วก็มหาลัยเกริกก็เป็นโหนดเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้จาก มหาลัยต่างๆก็มาเรียนรู้ว่าเราทำอย่างไร แล้วเราทำที่ที่พื้นที่ที่ชาวบ้านบอกว่าแย่พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งที่เกิดปัญหายาเสพติด เมื่อเราเข้าไปทำร่วมกันกับชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละเป็นคนคิดแล้วก็เป็นคนทำแล้วก็เป็นคนดูแลที่สุดแล้วไอ้พื้นที่ที่เป็นปัญหาอาชญากรรมต่างๆก็กลายเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยได้ฝึกในการที่จะ จัดทำสวนครัวพืชสมุนไพรและอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเองทั้งสิ้น อันนี้ก็คือเป็น เป็นกระบวนทัศน์ใหม่ในการวิจัย ทีนี้สำหรับในครั้งนี้นั้นเนี่ย เราพยายามก้าวข้ามจากความเป็นระดับชาติ เป็นระดับนานาชาติเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเกริกมีจุดแข็งว่า ใน สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้เรามี นักศึกษาและนักวิจัยจากจีนเนี่ยเข้ามาร่วม มาทั้งเรียนต่อกับเราแล้วก็มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทั้งอาจารย์จากมหาลัยต่างๆในมณฑลต่างๆจากมหาลัยต่างๆของประเทศจีนเนี่ยร้อยกว่าสองร้อยประเทศสองร้อย มหาลัย ก็มาอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จึงเกิดความร่วมมือ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่ประเทศไทยเราเปิด ประเทศกับประเทศซาอุดีอาระเบีย เพราะฉะนั้นเราก็มีการจัดตั้งวิทยาลัย อิสลามนานาชาติกรุงเทพ ซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้ ก็ขณะนี้ก็ทำหน้าที่ประสานกับทางประเทศซาอุดีอาระเบีย แล้วก็ทางประเทศ กลุ่มอาหรับตะวันออกไกลตะวันออกกลางทั้งหมด แล้วเราก็ ยังประสานกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น เมื่อสองวันนี้ผมก็กับทีมงานก็ไปพบกับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ ทำไมเราจึงพูดว่าเราก้าวข้ามก็เพราะว่าเราจะเอางานวิจัยเหล่านี้ ไปสนับสนุน ให้ ผู้ประกอบการของไทยเราเนี่ยได้นำสินค้าแล้วก็การพัฒนาด้วยนวัตกรรมเนี่ย ไปสู่การที่จะส่งออก สินค้าต่างๆให้กับประเทศซาอุดิอาระเบียและกลุ่มตะวันออกกลาง นอกเหนือจากนี้เนี่ย เราก็ ทำแม้กระทั่งว่ากลุ่มประเทศมุสลิมเนี่ย ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา เราไปประสานกับท่านจุฬาราชมนตรี แล้วก็ให้ทุนการศึกษา จึงทำให้ เด็กยุวชนเยาวชนที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราก็ทราบดีว่า มันมีปัญหาต่างๆตามมามากมาย ไม่มีอะไรดีกว่าการที่เอาเขามาเรียนหนังสือ ก็มหาลัยเกริกก็ให้ทุนผ่านทางสำนักจุฬาราชมนตรี ก็นำเด็กเหล่านี้มาเรียนที่มหาลัยเกริก นี่คือการที่จะสร้างสัมพันธภาพและสร้างความยั่งยืนให้กับ การแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลาย ทั้ง มาเลเซีย ทั้งอินโดนีเซีย และก็กลุ่มประเทศมุสลิม ก็ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษา ของมหาวิทยาลัยเกริกเพื่อที่จะร่วมกันทำงานให้กับ เอางานวิจัยเนี่ย ไปสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับ ก็จะเกิดผล ทั้งต่อไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยเกริกเท่านั้นแต่จะเป็นการประสาน แล้วก็ทำให้ ทั้งประเทศกลุ่มอาหรับประเทศกลุ่มมุสลิม ประเทศจีน นะครับได้มีสัมพันธ์กันในเชิงของวิชาการการวิจัยและก็นำองค์ความรู้จากการวิจัยเหล่านี้ มานำไปสู่การ พัฒนาหลักสูตรนำไปสู่การ ทำวิจัยที่สอดรับกับความต้องการ ของประชาชนและประเทศนั้นๆแล้วก็มันจะจึงจะเกิดความ ต่อเนื่องยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
รวดเดียวให้หนูหมดเลย เก่งมากเลยค่ะ